สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะครูแนนสอนวิทยาศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ กับคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะนักเรียน โอเค วิทยาศาสตร์ชั้นป .3 นะคะ เรื่องที่1ในสาระแกนกลางที่เราจะเรียนกันเนาะในหนังสือก็จะอยู่ในหน่วยที่2นะคะ เรื่องอากาศและสิ่งมีชีวิตนะคะ ในบทที่1อากาศและความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต นักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะคะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป .3 เล่มที่1นะคะ ในหน้าที่ 49 เปิดเลยนะคะครูให้เวลาเปิด1นาทีพอไหม หนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป .3 เล่มที่1นะคะ ในบทที่1เรื่องอากาศและความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต โอเคหน้าที่ 49 นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ความหมายของอากาศเนาะ อากาศมีอยู่รอบตัวเราเลยนะคะแล้วก็เรายังสามารถรับรู้ได้นะคะเมื่อ เราใช้มือโบกไปมานักเรียนลองโบกมือไปมาอยู่ที่บ้านดู สัมผัสอะไรไหม สัมผัสลมใช่ไหมหรือเมื่อมีอากาศเคลื่อนที่นะคะหรือว่ามีลมพัดผ่าน อากาศมาถูกตัวเรานะคะเราก็จะรู้สึกถึงความเอ๊ะมีอะไรมาปะทะตัวเราหน้าใช่ไหม ต่อไปนะคะอากาศเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น มนุษย์พืชแล้วก็สัตว์นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยอากาศที่อยู่รอบตัวเรานะคะจะเป็นอากาศที่สะอาดไม่มีกลิ่นไม่มีสีลองหายใจพร้อมกันหายใจเข้าลึกๆพร้อมกันนะคะ1 2 3เป็นยังไงบ้างคะอากาศมีกลิ่นไหม หรือว่าได้กลิ่นหมูทอดไก่ทอด อันนั้นไม่ใช่นะคะ อากาศโดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่มีกลิ่นไม่มีสีเป็นอากาศที่สะอาดเนาะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะพบว่าอากาศในบางพื้นที่นะคะไม่สะอาดเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามีสิ่งเจือปนในอากาศอย่างเช่นฝุ่นละออง ควันพิษนะคะที่มีปริมาณมากนะคะแล้วก็สะสมเป็นเวลานานจนทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ซึ่งทำให้อากาศมีกลิ่นเหม็น มีสี อะไรนะคะ หม่นใช่ไหม หรือว่ามัวหมองนะคะจะมีสารพิษบางอย่างนะคะซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเป็นมลพิษทางอากาศนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูตัวอย่างการเกิดมลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของยานพาหนะนะคะ อย่างเช่นรถที่แต่งมา รถที่เก่าแล้วนะคะ ที่เรายังใช้อยู่เนาะ ก็ทำให้เวลาเราขับเคลื่อนนะคะ มันก็จะเกิดการ เผาไหม้เชื้อเพลิงที่ หนักกว่ารถใหม่เนาะ ทำให้เกิดควันนะคะ ก็ส่ง ผลทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ มี กลิ่นเหม็น แล้วก็ เป็นไงคะ มองเห็น ควันด้วยนะคะ ต่อไปการทิ้งขยะนักเรียนเห็นภาพไหมคะ การทิ้งขยะเนี่ยเป็นยังไงคะ ดูสกปรกถูกไหม แล้วก็ยังมีการเผาขยะด้วยนะคะ ซึ่ง การทิ้งขยะไม่ถูกที่เนี่ยก็จะทำให้ส่งกลิ่นเหม็นใช่ไหมเหม็นเน่าเลย แล้วก็ถ้าการเผาขยะเนี่ยก็จะทำให้สิ่งที่มันเหม็นอยู่แล้วเนี่ยเกิดฟุ้งกระจายไปทั่วเลยนะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศเหมือนกัน หรืออย่างอื่นก็มีนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ เผาป่าถูกไหม อันนั้นก็ทำให้เกิดควันพิษ ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดู อากาศนะคะ อากาศที่ดีหรือว่าอากาศที่เราใช้ในการหายใจเนี่ยก็จะมี ลักษณะ อากาศที่ดีคือไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ ประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆ และเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลย ทั้งมนุษย์ พืช และก็สัตว์นะคะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยใช้อากาศในการหายใจหรือดำรงชีวิตนั่นเอง อันนี้คน อันนี้พืช แล้วก็อันนี้สัตว์นะคะ มาดูนักเรียน ส่วนประกอบในอากาศแห้ง เห็นไหมคะว่าส่วนประกอบหลักๆของอากาศที่เราใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตมีอะไรบ้าง 1. แก๊สไนโตรเจนจะมีทั้งหมด 78% นะคะ 2. แก๊สออกซิเจนจะมีทั้งหมด 21% นะคะ และสุดท้ายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สอื่นๆอีกเล็กน้อยเพียงแค่ 1% นะคะ อันนี้เป็นแผนภูมินะคะ แสดงชนิดและก็ปริมาณส่วนประกอบในอากาศคร่าวๆนะคะ จำไว้นะ จำภาพนี้ไว้นะคะ ต่อไปส่วนประกอบของอากาศนักเรียน ส่วนประกอบของอากาศจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คืออากาศแห้งนะคะ ประกอบไปด้วยแก๊สหลายชนิดเลย ได้แก่อะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้ แก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สชนิดอื่นๆอีกเล็กน้อยนะคะ ต่อไปอากาศชื้น อากาศชื้นเนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะมีไอน้ำเป็นส่วนประกอบด้วยนักเรียนปริมาณไอน้ำนะคะจะมากหรือน้อยนะคะจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของบริเวณนั้นๆก็อย่างเช่น ทะเลทรายเป็นยังไงคะแห้งแล้งไหม แห้งแล้งน้ำน้อยเพราะฉะนั้นไอน้ำบริเวณของทะเลทรายก็จะ น้อยกว่า บริเวณแม่น้ำนะคะแม่น้ำชายฝั่งหรือว่าทะเลสาบอะไรอย่างนี้ก็จะมีความชุ่มชื้นมากกว่า ซึ่งปริมาณไอน้ำมากสภาพแวดล้อมก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะอย่างเช่นหน้าฝนกับหน้าร้อนอันนั้นก็มีไอน้ำต่างกันถูกไหม ต่อไปให้นักเรียน ดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 47 นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป.3 เล่ม 1มันเขียนว่าแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาหน้าหนังสือจะเป็นสีขาวถูกไหมคะ รูปเดียวกันเลยแต่ว่าจะเป็นหน้าสีขาว ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 47จากที่เรารู้ความหมายของอากาศไปแล้วนะคะนักเรียน สามารถตอบคำถามทั้ง3ข้อนี้ได้ไหมข้อที่1ก็ถามว่ารู้ได้อย่างไรว่ามีอากาศอยู่รอบตัวเราเขาว่าอะไรคะที่ครูให้ลองทำอะไรคะเมื่อสักครู่ โบกไม้โบกมือนะคะก็เขียนลงไป ต่อไปข้อ2มลพิษทางอากาศมีลักษณะอย่างไร ลักษณะยังไงคะ มีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น เป็นยังไงจำได้ไหม มีลักษณะก็เขียนลงไปนะคะตามที่เราเรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นี้และสุดท้าย ข้อ3เขาถามว่ากิจกรรมใดบ้างที่ทำให้เกิดมลพิษให้นักเรียนเขียนลงไปอย่างน้อย3กิจกรรมนะคะข้อ3ให้นักเรียนยกตัวอย่างมา3กิจกรรมเนาะ อันนี้ง่ายๆนะคะให้นักเรียนทำไปก่อนสักครู่หนึ่ง หรือจะสต็อปวิดีโอแล้วก็ทำไป แล้วก็ทำก็ได้นะคะ โอเคเดี๋ยวครูไปต่อนะ ต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมทดลองอยู่ที่บ้านนะคะง่ายๆค่ะนักเรียน ให้เวลาเตรียมอุปกรณ์นะคะข้อ1ถุงพลาสติกใส คิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะถุงร้อนอ่ะนักเรียน ต่อไปข้อ2หนังยางหรือว่ายางรัดของนะคะ ต่อไปข้อ3กระติกน้ำแข็ง หรือว่านักเรียนถ้าบ้านมีตู้เย็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเตรียมน้ำแข็งกับกระติกน้ำแข็งก็ได้นะคะอันนี้เป็นกิจกรรมที่อยู่โรงเรียนเนาะแต่ว่าที่บ้านเรามีตู้เย็นเราก็ใช้ตู้เย็นแทน กระติกน้ำแข็งแล้วก็น้ำแข็งได้เลย ต่อไปน้ำแข็งและสุดท้ายนะคะก็คือผ้าสะอาดหรือว่า กระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะโอเคในคลิปนี้ให้นักเรียนจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะแล้วเราจะได้มาทำการทดลองกัน